สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคนครับ ตอนนี้ 7:45 นะครับ เด็กๆก็ทยอยเข้ามาที่โรงเรียนนะครับ บางคนก็เดินมาเองครับ บางคนก็ผู้ปกครองมาส่งครับ มาด้วยรถ 2 ล้อบ้างนะครับ 4 ล้อบ้างนะครับ อันนี้คุณครูมาแล้วนะครับ จุดคัดกรองของคุณครูนะครับ เด็กที่มาทุกคนก็ต้องสวมใส่แมส ตอนนี้ได้ยินสัญญาณมโนราครับ สัญญาณมโนราดังแล้ว เด็กๆที่อยู่ บริเวณลานวัด สวนป่าของวัดก็ รู้สัญญาณตัวเองก็ เดินเข้าสู่โรงเรียนนะครับ นี่ตอนนี้คุณครูณัชชาเวรประจำวันพฤหัสวันนี้นะครับ นี่ป้ายของหลวงปู่นะครับ เป็นป้ายที่งานนี้จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อ ระลึกถึงบุญคุณของหลวงปู่ตลอดเวลาครับ เราก็ มาถึงโรงเรียนก็บูชาหลวงปู่ผู้เป็นเจ้าวาดผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับ นี่บรรยากาศภายในโรงเรียนเด็ก สัญญาณ เอาการ์ตูนมาอีกแล้วการ์ตูน
ครู กดไลค์หลายคลิปแล้วกดไลค์อันกูหลายคลิปแล้ว
บรรยากาศเด็กๆวันนี้นะครับ รอเข้าแถว
น้องๆที่มาแล้วนะคะให้มานั่งให้เรียบร้อยนะคะ
บรรยากาศเด็กๆนะครับ ก่อนเข้าแถววันนี้นะครับ
ก็ยังไม่เก็บไม้กวาด
โอ้ป.1ไม่เก็บไม้กวาดเหรอโอ้น้องช่วยหน่อยเร็วช่วยเขาหน่อยนี่พี่กำลังจัดแจง นี่ จิตอาสาพัฒนาของมัธยมครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เรียบร้อยน่ารักมาก ของพี่ม.3ครับ กำลังจัดแจง
ถ่ายวิดีโอ
เอาเลยเด็กๆช่วยกัน ไปมืด เจอตังบาทหนึ่งเหรอ อ้าว พี่ๆมาช่วยหน่อยเมื่อวานนี้เราขายขวดไปแล้วนะครับขวดพลาสติก ตอนนี้ขยะโครงการขยะแลกไข่ของเรานะครับ ทุกวันศุกร์เด็กๆก็เอาขยะมาส่งนะครับมาชั่งกิโล ว่า แต่ละคนนะครับได้เท่าไหร่แต่ว่าต้องทยอยมาส่งทุกวันศุกร์ แล้วก็1เทอมก็จะสรุปนะครับณวันนี้ขยะกิโลละ3 บาทนะครับขวดพลาสติกน้ำขวดน้ำพลาสติกนะครับ แต่ว่าเวลาเรา ทำเป็นกิจกรรมขยะแลกไข่ เราจะให้นักเรียน1 กิโลเท่ากับไข่2 ฟองครับ ไข่2 ฟองก็ประมาณ6 บาท เท่ากับว่าโรงเรียนต้องหาเงินเพิ่มเติมมาอีก3 บาท วิธีการหาเงินของโรงเรียนทำยังไงครับก็ บางที วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของโรงเรียนที่ชำรุดหรือว่าไม่ได้ใช้งาน เช่นว่าหนังสือที่มันหมดแล้วกระดาษที่ใช้งานหมดแล้ว เราก็จะเอามาใส่ในนี้นะครับ เป็นขยะ ที่เป็นของโรงเรียนที่เป็นของสาธารณะที่ไม่ใช่ของนักเรียน ก็จะมาเก็บไว้ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ขาเหล็กเศษเหล็ก หรือว่าหนังสือที่เก่าแล้วใช้การไม่ได้ ชำรุดอะไรต่างๆที่พอจะขายได้นะครับ หรือของบริจาคที่ ผู้ปกครองเอามาให้นะครับ เราก็คัดเฉพาะที่ทำได้เอามาใช้งาน อันไหนที่ใช้ไม่ได้ เช่นว่าเคสคอมพิวเตอร์จอคอมพิวเตอร์ที่เสียแล้วนะครับเราก็จะเอามาใส่ เอาไว้ในนี้นะครับแล้วก็1 เดือนเนี่ยทางร้านค้า ก็จะมารับไปนะครับ แล้วก็สิ้นเทอมสิ้นปีก็จะมาสรุปให้กับนักเรียน นะครับ ยกตัวอย่างเหล็กแบบนี้นะครับที่เป็นขาเก้าอี้ ที่เขามาบริจาคเอาไว้แล้วก็มันพังแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ไว้ในนี้ ครับใส่ในนี้ แล้วก็รอ ให้เต็ม แล้วร้านค้าก็จะมารับไปนะครับ เดี๋ยวพอถึง ตอนวันที่ขยะเต็มนะครับผมค่อยมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ เด็กก็จะ น้อยผิดปกตินะครับอาจจะหยุดอยู่บ้านหรือไม่มาหรือผู้ปกครอง ทำ เทศกาลตรุษจีนนะครับหรือบางทีเด็กๆก็อาจจะทะเลถลายไม่อยากมาโรงเรียนก็เป็นไปได้นะครับ ทำให้วันนี้นักเรียนมาน้อย กว่าปกตินะครับที่ ปกตินักเรียนจะมามากกว่านี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศของนักเรียนวันนี้นะครับ น้อยมากหรือว่าบางทีอาจจะมาสายนะครับ หรือว่าไม่มาเลย
ที่นักเรียนต้องห้ามลืมก็คือ
ตอนนี้หน้าเสาธงคุณครูกำลัง
การทบทวนบทเรียน เพราะวันที่ 17 กุมภานี้เราจะสอบกลางภาคแล้วนะคะ
พูดคุยทำความเข้าใจ หรือว่าข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวตะวันก็จะมาคุยกับนักเรียนให้ฟังนะครับ
อย่าคิดว่าค่อยอ่านค่อยอ่าน ค่อยอ่าน ไม่เป็นไร ลอกเพื่อนได้ มันไม่มีนะลูกนะ เราจะรู้ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่ความสามารถของเรา
อันนี้น้องฝึกสอน 2คนนะครับภาษาอังกฤษมาฝึกสอน
การวัดเป็นการ
มาจากมทรศรีวิชัยครับ
วัดตัวเองว่าที่ลูกเรียนมาทั้งหมดอะค่ะ ลูกได้เท่าไหร่
วันนี้เด็กหลายคนอาจจะมาสายนะครับ